จะออกกำลังกายกินอะไรให้อยู่ท้องดีอะ
นมกูดกูดนมโอ๊ต Goodmate
กล่องนิดเดียวอยู่ท้องนาน
แพ้นมวัวค่ะดื่มอะไรดี
เราก็แพ้นมวัว
แต่เธอเป็นวัวนะ
นมกูดกูดนมโอ๊ต Goodmate
Allergen Free ไม่มีนมวัวและสารที่ก่อให้เกิดการแพ้
มีประโยชน์เยอะไหมลูก
นมกูดกูดนมโอ๊ต Goodmate
ประโยชน์กูดกูดเพียบ
มีอะไรอร่อยอร่อยพรีเมียมพรีเมียมบ้างครับ
นมกูดกูดนมโอ๊ต Goodmate
Why are you crying?
I miss my home, Australia.
นมกูดกูดนมโอ๊ต Goodmate
รสชาติเหมือนที่บ้านเลย
ใช้โอ๊ตนำเข้าจากออสเตรเลีย 100% เวลาไหนก็กูดนมโอ๊ตกูด
แล้วทำไมต้องเป็นทุ่งโอ๊ตด้วยอะคะ
ก็เวลาที่เห็นทุ่งโอ๊ตจะได้นึกถึง Goodmate ไงคะ
จบจริง ๆ แล้วครับทุกคนก็เรารักทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะสุดท้ายแล้วก่อนจะจากไปนะฮะนมกูดกูด
นมโอ๊ต Goodmate
ขอบคุณครับ หาซื้อง่ายที่ 7-Eleven และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ